สารภาพยังไง
สารภาพยังไงเหรอ
เออ
ก็น่าจะบอกเขาตรงๆนะครับตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดใช่ก็บอกไปตรงๆเลย
เออ เออแล้วเขาก็ตอบรับเลยเหรอเซนตอบรับเลยเหรอ
ก็หมายถึงตอนนั้นก็แบบบอกว่าอยากจะลอง คุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณเนี้ยครับ เป็นเพื่อนกันมาก่อนครับเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อ๋อ
อย่างก่อนหน้านี้ต้นบอกว่ากว่าจะก้าวข้ามผ่าน friend zone มาได้ก็ยากเหมือนกันสำหรับเราล่ะ
อุ้ย
<laughs> เอ้าเราเคยสัมภาษณ์แล้วเคย
ยังไม่ได้พูดไง
เออ
สัมภาษณ์ต้นแล้วเรายังไม่เคยพูดเลย
พี่ต้นมาพูดถึงเซนเหรอคะตอนนั้น
ใช่
เออ
หมายถึงเซนยากไหมที่
ยากไหมที่จะก้าวผ่าน friend zone
ไม่จริงๆเซนว่าไม่ยากค่ะเพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเซนว่าเราก็เหมือนเพื่อนกันเนาะ หมายถึงว่าก็แบบคบกันแบบเหมือนเพื่อนค่ะ
เออ เออ
ใช่
แล้วเขามาจีบเรายังไงคะเซนตอนนั้น
เอาเปิดแชทให้ดูนะเปิดแชท
<laughs> อ๋อทักแชทได้เหรอ
<laughs> ล้อเล่นไม่ใช่
ลบไปแล้วล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ
ไม่ใช้คำว่าจีบหรอกคะมันก็
อืม
มันค่อยๆคุยกันมากกว่าค่ะ น่าจะแบบว่าทำงานด้วยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ต่างคนต่างมีงานที่มันไม่ใช่แค่ที่นี่อย่างเดียวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยอาจจะทำให้เวลาทำงานที่คลื่นนะคะมันก็จะเป็นเวลาที่เราได้รีแลกซ์ได้เป็นตัวเอง
แซว
แล้วก็มีคนที่คอยเป็น
แม่สื่อ
อันนี้แม่สื่อเหรอพี่เอาเป็นแม่สื่อ
เอา อีกคู่แล้วเหรอคู่นี้พี่อ้อมก็จัดได้เหรอ
ก็จัดให้แบบ shift ติดกัน
อ๋อ
มันก็ต้องอยู่ข้าม shift กัน
เอ
อ่า
ใช่ค่ะคือจะเจอกัน
อ
เอ้ยคนนี้เขามา4
บ่อย
โมงเย็นแต่คนนี้เขาเป็น shift บ่าย
เออไม่เห็นอะไรว่าเขาแบบมีแววว่ามันจะแบบจีบกันชอบกันนะแม่
พี่อ้อมช่วยด้วย
น่ารัก
ช่วยซ้ำแล้วแหละจังหวะเนี้ย
นะ รอ
อย่างที่บอกครับก็มาจากแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยเล่นกันตลอดอะไรเงี้ย
อืม
ก็
แล้วก็เริ่มแบบเริ่มรู้สึกว่าเอ้ย เราคิดมากกว่าเพื่อนแล้วอะไรอย่างงี้
ครับ
เออเออดีฮะ
อุ้ย คือเซนว่าจริงๆแล้วมันเป็นเพราะว่าอย่างที่พี่อ้อมบอกค่ะ คือเราแบบจัดชิฟติดกัน
อ่า
เออ
ก็เลย
จะสวนเจอกัน
จะเจอกันบ่อยหน่อย แล้วต่างคนต่างมีงานหลายอย่างค่ะ ก็เลยพอได้มาทำที่นี่ก็เลย
เออ ไม่เจอใครแล้ว หันไปคือแบบไม่เจอใครแล้วเจอกันสองคนน่ะ
แล้ว
ต้องจีบแล้วล่ะ
มันเป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ
อ๋อเจอคนน้อย
ใช่ค่ะ ก็เลย
ต้นไม่ติดสินบนพี่ออมป่าว่าให้ติดให้ติดแบบ
อ๋อไม่ใช่
เออ
มันเป็นความบังเอิญครับอา
อ่าพรหมลิขิตพรหมลิขิต
ผมลิขิตผมลิขิต <laughs>
เออ
และเราเอทั้งไหนเอตั้งแต่ตอนไหนว่าเขาเริ่มผิดปกติกับเราละ
เออ
โอ้ถามละเอียดมากเลยนะเนี่ย
<laughs> อ่าเสร็จตอบอะไรลูก
เรามาตอบใหม่พรุ่งนี้ได้ไหมอะ เอ๊ะตอนไหนเหรอคะ เออ ตอนไหนเหรอ ช่วยหน่อย
ก็ ตอนไหนเหรอ <laughs> ตอนไหนก็
ตอนไหนหมายถึงว่าเอาเป็นไทม์ไลน์แบบว่าตอนไหน
ที่ความรู้สึกว่าโอ๊ย
เออที่เราเริ่มรู้สึกแล้ว
เขาเริ่มแบบรู้สึกเราไม่เหมือนเดิมแล้ว
มี sense ไหมมี sense ไหมว่าเขาแบบเริ่มจีบเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
จริง ๆ ไม่มีค่ะ เซนว่านะพี่จอย
แต่รู้สึกว่าเขาชอบเราเหรอหรือยังไงลูก
คือ ไม่มั่นใจค่ะไม่เซนว่ามันแบบเหมือนค่อยเป็นค่อยไปมากๆอะค่ะมันก็เลยอาจจะไม่มีช่วงเวลาชัดเจนจริง
อ่า เออ
ๆอะ
อืม
แต่ว่าก็อาจจะเป็นช่วงที่คุยกันเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเรามีกลุ่มที่มันเหมือนอยู่ด้วยกันด้วย
เออ อ๋อ
แล้วเหมือนเราคุยกันในกลุ่มนั้นก่อน ไม่ได้แบบอยู่ดีๆมาคุยกัน2
ค่ะ
ต่อ 2อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เริ่มจากอย่างนั้น
อ๋อ เออแล้วเราไปสารภาพยังไงคะพี่ต้น
ใช่
<chuckles> ตอนที่เราเข้าไปจีบเขาแบบเฮ้ยเราชอบเซนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคิดมากกว่าเพื่อนแล้วนะอย่างเงี้ย
จำไม่ค่อยได้แล้ว
เออ สารภาพยังไง
<laughs> สารภาพยังไงเหรอ
เก็บไว้เป็น moment
เออ
ก็น่าจะบอกเขาตรงๆนะครับตอนนั้นจำไม่ผิดใช่ก็บอกไปตรงๆเลย
เออ เออแล้วเขาก็ตอบรับเลยเหรอเซนตอบรับเลยเหรอ
ก็หมายถึงตอนนั้นก็แบบบอกว่าอยากจะลอง
คุย
คุยดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณเนี้ยครับ
แล้วเสร็จเป็น
เออ
จริงๆค่ะจริงถูก
ไงตอนนั้น แล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงว่าเอ้า เขามา
รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะว่าเฮ้ยหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามนี้เลยคือหมายถึงว่าแบบ รู้สึกว่า คือไม่ได้คิดอะค่ะ คือพี่ต้นเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว เป็นคนที่มีน้ำใจ
อืม
เป็นคนที่น่ารักกับหลาย ๆ คนอยู่แล้ว
อ่า
เอาไป 20
พอพี่ต้น
<chuckles>
ตอนนั้น
เออ
พอพี่ต้นแบบน่ารักกับเซนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเซน
feel
เออ
ก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันพิเศษ คือไม่ได้รู้สึกว่าเราแบบเป็นคนพิเศษของเขา
ค่ะ
เลย
เออ
ในตอนนั้น แต่ว่าก็จะแบบไปพูดกับเพื่อนเหมือนกันนะคะ ไปพูดกับที่บ้านอะไรเงี้ยว่าแบบโอ๊ยพี่ต้นน่ารักอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ว่าไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ
เออ
แล้วก็ไม่ได้คิดเข้าข้างตัวเองว่าเฮ้ยเขาชอบเรา
เออ แล้วตอนนี้คือพาไปเจอที่บ้านกันแล้วเปิดตัวเรียบร้อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อเจอ
เออ
แล้วครับเจอบ้าง
เป็นยังไงบ้างคะ
ที่บ้านว่าไง
คุณพ่อคุณแม่
ก็ ฝั่งต้นใช่ไหมครับก็
เออเอาทีละฝั่งก่อนฝั่งต้นก่อนก็ได้
โอเคนะครับพ่อกับแม่ก็ happy ครับเวลาเจอ ไปกินข้าวกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ
ไฟเขียวเลยวันนี้
ก็ครับ <laughs> มั้งไม่รู้ ต้องถามพ่อแม่นั้นต้องถามพ่อแม่
อ่า
เออ
ครับ
พี่ต้นเหรอคะ
เอาถามแล้วเหรอฉันไม่ได้
ก็เป็นคนน่ารักค่ะ เป็นคนแบบพื้นฐานเป็นคนนิสัยดี แล้วก็เป็นคนตรงๆค่ะ
อืม
เป็นคนแบบ สม่ำเสมอนะเซนว่า
เขา
ยังไงคะต้น
เพื่อนรู้อยู่แล้วเพราะว่าพาไปเจอเพื่อนก่อน
อ๋อ แต่ว่าก็มีปรึกษาเล่าให้เพื่อนฟังแล้วแหละว่าชอบ
ก็มีบ้างครับ
อ่าฝั่งเซนล่ะคะเพื่อนๆว้าวหรือตกใจไหมคะตอนเปิดตัวคบ
เพื่อนๆชอบพี่ต้นมากๆค่ะ หมายถึงว่า
เราก็เลยบอกว่าฉันชนะ
เขาเป็นคนที่มีแต่คนชอบอะเซนว่าหมายถึงว่าแบบเออเขา
เออ
หลาย ๆ คนจะรู้สึกว่าเออเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
พอรู้ว่าคุยกันก็ดีใจด้วยอะไร
เพื่อนๆก็เลยเชียร์
ใช่
อ่ โอเคไม่เอา
มันไม่ได้แปลกใจมากเพราะทำงานด้วยกันด้วยอะไรอย่างงี้มั้งคะด้วยวัยที่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ดีๆไปเจอใครหรือว่าไปถูกใครแบบมาคุยด้วยหรือว่าเราจะไปคุยกับใครไม่ใช่วิธีของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมันอาจจะเป็นไปโดยธรรมชาติมากๆ
เออ
อย่างคู่เรากับคู่เจมส์คู่ไหนหวานกว่ากันเวลาไปเที่ยวกัน
เออ
เจมส์ครับ ไม่ต้องคิดเลย
จริงเหรอเป็นยังไงมันเป็นยังไงคู่นั้นมันเป็น
ใช่ใช่โยนให้เจมส์เลยซึ่งเซนว่าจริงค่ะคือถ้า
โยนให้เจมส์ไปก่อน
เออ
เปรียบเทียบเจมส์ก็จะ
คู่เราสู้ไม่สู้เลยเหรอ
น่ารักมุงมิง คู่เราเหรอ
ไม่สู้ครับ
ไม่สู้
สู้ไม่ได้ครับ
คู่เรามันเป็นแบบเหมือนเพื่อนเนาะ
ครับ
มันก็เลยแบบไม่ได้หวานกระหนุ่งกระหนิ่งอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่เรามาจากความเป็นเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ง่ายอะครับเวลาอยู่ด้วยกันคุยกันมันก็ง่ายอะ